อ๋ออย่างนี้ เฮ้ยกูจะได้แล้ววะ
ได้นี่ไงนี่ไง
เบาๆเลย
อย่างเงี้ยเหรอ
ลองก่อนลองก่อน
อยู่เฉยๆกันไม่ว่า
ดูไม่น่าจะรอดเลยอะ
ดีไม่ว่าดี
เยอะไหมอะ
นิดเดียวพอ แค่ลอง
เอาใส่เลยใส่เลย
หวานเนี่ย
เอาที่ปั่นปั่น
ช่วยด้วย
ใจเย็นเรื่อย
ไม่มีใครน่ารอด มาเปิดไฟแรงมาเปิดไฟแรงมาหรือเปล่า
ว่าตะกูอ่ะ ว่าตะกูอ่ะ
ใส่ไปอีกหน่อยสิมะนาวน้อย
ๆเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอยากลองเป็นไงง่ายไหม
ไม่ง่ายเลยอ่ะ
นู่นไม้ทายอยู่นู่น
ลองมาให้หน่อยมา อันนี้ช็อกโกแลตใช่ไหม ไม่รู้ ช็อกโกแลตอยู่ในช็อกโกแลตแทน
โอ้มีช็อกโกแลตอย่างนี้ด้วย ทำไมพลาดวะ
มาครบยังเนี่ย
อันเดียวเหรอ
รีบมาเลย
นั่นแหละ
ไม่ใส่ ใส่นมอย่างเดียว
อันนั้นไม่นี่นะ นมจืด
มายองเนสเหรอ
นมข้น
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะจืด
เอาเลยจ้ะแซ่เลย
พอแล้ว
ได้เลยลองดิ
แซ่แซ่ยังไงวะ
ลองลอง นั่นแหละ
เฮ้ย
หมุนเลยหมุนเลย
มันก็อย่างนี้เหรอ
เชิญ
ได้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 
เฮ้ย
ระวังโดนร้อนนะนม
อะไรใส่แค่เนี้ยนะ
ก็หักหัก
เอาซองซองมาซองมา
เฮ้ยไม่น่าทำเป็นน่ะ
มาซองให้หน่อย นั่นแหละ
นี่
แต่หมุนไม่เป็นวะ
กลางซองกลางซอง
จริงๆไม่น่าบีบอันนั้นมันจะกรอบ
ไม่ลืมปิดเตานะ
ปิดเตายังไงอะ
มาปิดเตาให้หน่อย
ได้แล้ว
ถ่ายรูปเอาลงรีวิวร้านเขาก่อนนี้น่ะ
อร่อยมาก
มามิน
ซาเล้งสั่งลุย
ฮะนั่งซาเล้ง
จะไปมานา
ใจเย็นใจเย็น
ก่อน
เฮ้ย